แชทบอกว่า
โอ้
<laughs> ถ้าจะท่านสงสัยแชทจะบอกว่า <laughs> ไปสอบแบบขี่มาจากที่ไหน
สอบมาจากไอ้นี่ครับ จี ที เอ Vice City
โอ้โห ไอ้วูนอนแองแมงยี่เนี่ย
จะเล่นจะเล่นมุกไอ้นี่ก็ไม่ได้ ไม่มีใครเคยดู
อืม
ไอ้โรนี่ตูนโชว์อะไปสอบที่เดียวกับ
ลาเลนูโจ
แอฟฟีดักมันสอบมา แล้วก็มาตีให้หน่อยนะสิ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีกันเองดิ โอ้ย
ก็จะมาตีฉันทำไมจะให้ดูว่าฉันเอง
มันไม่ใช่เดทแมทโอ้ย
เออ ไม่ใช่เดส
ตุบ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 ด้วยใครตี
เรียนเนี่ย
โอ้โห
ขอโทษ
โอ้โหเต็มหน้าเลย โอ้ย
ตีแรงแดงตีแรงแดงทุกคนเดี๋ยวตีกันเอง
ขอโทษ
เราต้องไปฆ่าไอ้เราต้องไปฆ่าห้าตัวข้างหน้านู้นไม่ใช่ฆ่ากันเอง
เอ อ
เห็นโล่แดงไง
เอาไปแล้วก็แดง
ไอ้โลแดงมันโหด
เมื่อกี้จะตีโล่แดงก็โดนตัดหน้านี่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 
อย่าโอ้ยโอ้ ยถือปืนอยู่
โอ้โหรอดได้ไงวะ
โอ้ ย
อ่าตอนนี้มาดูเลยเหรอครับ
อันตรายไม่ต้องไปตีมันเออ
โอ้ย
เออเออ
แปะ
เออ
โอ้ เรียบร้อยเสาไฟ
เสา